พ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่าน
สบายดี สบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี
สบายดีเบิดสุขุสุคน
อีกแล้วมาเห็นอีกแล้วมาเห็นอีกแล้วตอนไหนครัวเป็ด
สบายดีจ้าพี่น้องตอนนี้กำลังแหนหัวซาบี
ตอนนี้ก็มาหุงตอนนี้นะ
แหนเดียว
ตอนนี้ก็มาหุงตอนนี้
กำลัง กำลังผักมาหุงใส่แกงเป็ดบ่
แม
เต่รียมงานปาว่ามืออื่นพี่น้อง
น อื่นมืออื่นงานคอเนาะพี่น้อง
งานหมันปาว่าทางบ้านเฮาสิเอิ้นว่างานหมันพี่น้อง แต่
สาวซุย
สบายดีพี่น้องเจ้าน่ะอย่าลืมเด้อมืออื่นเด้อสิ่งที่เว่ากันไว้
โดยขะน้อยบ่ลืม
คันข่อยบ่งามมืออื่นนี่เจ้าล้วนแหละ
เออสาวซุยได้ได้ได้หับมันมอบไม้มาให้แต่งหนาเจ้าสาวพี่น้อง
แต่งแบบธรรมดาเลย
แต่งหนาสาววานิดาพี่น้อง
ว่างงามอะไรเป็นได้มือแต่งยังเห็นงามๆมือแต่งจัง
เอาธรรมดาเอาเอาเบาๆหะนะ
เนาะเอาเบาๆเนาะร้านเนาะ
เออเบาๆพอดีงาม งามเรียบ
คนงามเห็นจังได้ก็งาม
ๆแมน
เป็ดสีต่อตาแล้ว
เอาสุดซีมือนะมือแต่งเนาะ
แมนแมน
เป็ดสีต่อตาแล้วเพราะตัวเอง
ป้าเถอะ
เนี่ย
เอาไปผักกันไหม
อื้อหือหัวทาบีพี่น้อง นี่คือหัวทาบีเด้อพี่น้อง เอาไปผักแม่ปลาแพง
โอ้ย
เอาหัวทาบีนะไป
ลุงก้มมันจากอันนั้นอยู่
มันกรอบแห้งยิบจนอ่ะนะ
กระดวดมันตัวน่ะ
อันนี้ก็กำลังย่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยย่างเป็ดพี่น้อง
เอาไปผักอยู่ไซ เคียงเขาคือ
เป็ดสิรา
โอ้ก็ให้เขาเจ้าล่างเฮียงเฮ้ย
เสียงมีแต่ป่า
อันนี้ว่าลูกว่าโทรศัพท์กับลูกสาวพี่น้อง
ว่าลูกสาวกับลูกสาวอยู่ ก็เลยกับแหนหัวพ่อ
ออกมาทางนี้พี่น้องกำลัง อันนี้ว่าที่เจ้าบ่าวค่ะ
เปิดแฟดเห็นยังเนอะ
โอ้ยเขาในมากินมันมืดมันบ่เห็นแหนพี่ช่างก่อนอันนั้นนะบ่อ่าแหนต้าสวดมึงดูค่ะ
มือบ่มีสบายดีบ่เขาเจ้าสิว่า
<laughs> สบายดีแน่
สบายดี
เอออื้อพี่น้อง
หนาวแหงสบายดี
สิแคปเชยนะขอจักบาทหนึ่งเด้อ <laughs> โอ้ยสะออน
เว้ยต้องข่อยแกเด็ก
กินฝ่ามือแล้วเอาป้า นี่ใช่อาหารมาผัก เก
เอามาเปิ้งไว้ละเบิด
ิดอีหยังขึ้นเนาะ
เอามาเปิ้งไว้ละเบิดพักบ่ทันผัก
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้นะ
ไง
เฮ้อ
ถ่ายพ่อก่อนพาก่อน
เห็นต่อไปเห็นเห็นบ่เบิ่งหมู่น่ะ
เห็นบ่ได้เบิ่งหมูเห็น
ผู้ยืนเบิ่งนี่บ่ให้กินเห็นเข้าไปเห็นมันเบิด
แหนบ่เดียวเลยเนาะ
เออ เบิดตีนนั่นแล้ว เบิดหัวนั่นแล้วเอาหัวนั่นต่อ
มีหัวหนึ่ง
อย่าให้ผู้อื่นได้กิน
ให้กินผู้เดียวโลดนี่บ่
เออ กินผู้เดียว
ผู้นางข้างๆยังบ่ได้กินนะเด็กเนี่ยนะ
แม่นคู่ว่าเมืองไหนก็พี่น้อง แต่อีต้นล่ามเลยผู้เห็นผู้เดียวอยู่ผู้
ข้างๆยังบ่ได้กินกับครัวครัวน้ำกันสิว่าได้ซะ
อื มเนี่ยหัวสิทับตายเลยพี่น้องหย่อนหัวเป็ดโพดโพ
ผู้ได้บริกินหัวเป็ดแต่พอห้องพอหาย
อืมอืมอืมอันนี้นะหัวนี่นะหนูจองเด้อหัวนี่เด้อเนาะเฮาเนาะคนละพิงเนาะเพิ่นแหนเบิดเลยสิมาซ่อมปากบ่ได้เด้อบัดนี้สิแหนให้เบิ่งคืนนะบาดนี่
อะกระจงเนี่ยนะเนาะ
ตีไผตีมันได้ตีวันนี้
ที่ไปที่มัน เออ ที่เฮากับสิแหนคือกัน
กระจงไม่ได้ กระจงไม่เลยเพราะไม่เห็นเบิดเลย
เฮ้
ไปที่หยัดนอนน่ะหยัดหยัดคนละหน่วย ไปที่กินหัวเป็ดอะไม่ได้แบ่ง
เออ ฟังดูพี่น้องเผากันแล้วบัดนี้เออ
เดือนได้สายพี่น้องเอ้ย
เผากันแล้วพี่น้องก็เข้ามาทางนี้พี่น้องป้าเมาเฮาก็มาพี่น้อง
ก็เห็นหนาน้อยหนึ่ง
สุขสำบายดีพ่อแม่พี่น้องที่หักแพ
ก็ยังหัวมาแต่เกาได้หนาว
ง ทุกทุกๆท่านนะคะ เพราะว่าป้าเมาหนาวมากวันนี้
ส่วนนึง
ใส่เสื้อสามตัววิ่งมาเกือบ หอบหายใจบ่ออก โปรดสังเกตเกิบนาง
ปุ้ยเต็มสูตรเมื่อนี้
เกิบนางป้า
ดีเลย
มันสีตายหายพี่น้องเอ้ยสมะนาวแท้เป็นน้ำปลาเมาเถาบ่หรือในใดมันคือหนาวกระเดียกกระเดาะแท้
บ่ได้บ่ได้ว่าเผานะผู้น้อยมันก็หนาว
บ่มีหมักทาม
อีลีบ่
กัน อืม
หนาวหนาวอยู่บ่ลูกหนาวอยู่บ่สู
แต่ผู้น้อยแต่ผู้น้อยก็ยังสั่นกรอบๆแห้ง
หนาวแห้งบ่
ทำเป็นราคาได้
เออน่ะตั้งมันหนาวแห้งพี่น้องเอ้ยบ่แม่นปลาเมาเถาดอก
ด้วย อันนี้แพ้อีแม่
อืมโอ้ยแพ้ไม่ใหญ่
เอาเป้เป็นไงเช้า
ใส่แพ้ไม่ใหญ่มาก
อุ่นแล้วเนาะ
พวกหูมันอุ่น
เล่าเล่าเอาปกประจำได้แบบ
พวกหูมันก็เลยอุ่นพี่น้อง
ยังผมมันหล่น
ปลาเมาก็อยากได้วอร์มใหม่เด้งามๆเด้จักอัน
อืม
เขาในเมืองก่อน
วีเป็นปุ๊บเป็นปุ๊บ
ให้ก็บ่ซื้อมาฝากป้าเมาเนาะป้าเมาสิดีใจขนาดเลยวอร์มชีงามๆนะ
เก็บใส่ถุงยางเมียนวีแล้วก็เก็บใส่ถุงยางอย่างนี้ ปกหูนะนะ
สวมกึบปกหูอะนะอุ้ยอยากได้เด้
อืม พี่น้องเอ้ย
อื้อเอาเนี่ย เห็นได้วะ
มันเหิมนะตัวนี้
หนาว
เพื่อนอยากได้ว่าวงามๆพี่น้อง
มัน
ข้านั้นผู้ได้
อันนี้วอร์มใส่เกี่ยวข้าวอันนี้นะ
ผู้ได้ซื้อมาผักมาเมาก็อย่าลืมเผื่อสาวซุยหนึ่งอันเด้อพี่น้องสิได้คู่กับปลาเมา <laughs> อยากสิคู่กับปลาเมาพี่น้อง
เออ
ตอนนี้ก็เริ่มจากมืดแล้วพี่น้อง
ว่ามืดแล้วเหี่ยวเหี่ย
อืมอ้าวเบาใจเบาใจให้กะมาพี่น้อง เปิดแฟลชมันจะสิแจ้ง พี่พี่แต่ว่านั่นมันจะเป็นหุ่งบรรยากาศลมหนาวพี่น้องงานหมันปะว่านี่กลางลมหนาวพี่น้องเอ้ย
โอเคผมกาคนเลยกันเนี่ย
เอ้อผมกาคนมาสัตว์
จังพ่อมันจังเอาจังหวะนี่พี่น้อง
เออ เอาถือจังหวะขนาดเนาะ
เจ้านะบ่ไหวเลย
เอาเออฟังดูพี่น้องปะว่าไปใส่แหละปะว่ามึงแน่นี่อยากได้สามได้สี่พูนี่
อันแตกๆเลยเหรอ
อืม
ล่างสักก้อนนี่ปอนตัวเอานี่ไปเราลงล่างสักก้อนนี่
จุเพิ่นกำลังคั่วปลา อันนี้นะสิประมาณว่าเวียนทอดอยู่ในนี้
มันน่ะพวก
อัน อันนั้นก็ประมาณว่าสิไว้ลาบบ่หรือสิไว้หยังบ่พี่
พันซอย
ลา
พี่
ลาบลาบ
ลาบลาบสดน้ำบ่
ว่าว่าพวกบ่ทันนะ
อันนั้นสิไว้ลาบสดพี่น้องเอ้ยเมนูของมื้ออื่นแม่นแต่ว่าเตรียมไว้มื้ออื่น อันนี้ก็ทอดเวียนมื้ออื่นเนาะ
ผู้นี้ก็ได้เยอะ ได้เบียร์
โอ้ย อยากได้แต่เบเนาะผู้ไทยนะพี่น้อง
เมื่อได้
ไว้ละเฮ็ดไว้โลดอื่นก็ย่อมาเลย
ไป
สบายดีท่านผู้ชม
อืม
มาพ่อกันคือเก่า
กับ กับกับไผกับผัวกับผัวเจสายแดกนะ
ว้าวแม่น
ผู้บ่าวบ่
นั่นไปกดทิมมาไฮไลท์พอนี้อีกแล้วบัดนี้
ใช่ลุง
นั่นนั่นไปมาแล้วล้างมือเนี่ยเด้อ
มาซอยงาน งานเนาะ
อืม
ก็หน่อยว่าบ่เห็นหน้าพี่ก็จะอยู่ไส
อืม
มันบ่ใช่วะ
ปลาจักโลอะเนี่ย
สิมา
ปลาสิบหาโล พี่น้องเอ้ยจัดพ่อ
เต็มเนาะหมูมื่นหมูนะ
พ่อ เออ ยังมีหมูอีกเพิ่มเติม
เออ
เอ้า
หมูขอบ
<laughs>
เฮ้ยน่ะ
อีลอย
บ่คืองาม
พ่อพ่อบ่เมื่อ
งาม
หนาวน่ะออกมายัง
น้องมันนำพ่อ
ใช่มึงเอามือแล้วปลานะ
มื้อนี้กะคนกะบ่ทันหลายปานใดมื้ออื่นก็หลายสำนึงเนาะพี่น้องมันบ่แม่นงานแต่งมันเป็นงานหมันหมันก็บ่ได้หมันหรูหราอลังการดอกพี่น้องหมันแบบเรียบง่ายฮีตคองประเพณีบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยการหมันก็ดีหมันเพราะเป็นพิธีรีตอง ขอคาสิเว้ากับบ้านเฮาก็แปลว่ามาขอเนาะมาขอเวียนแต่บ่ทันแต่ง
น้องแคทกลับมาค่ะ
อืมเห็นค่ะ
ให้กำลังใจ
เห็นเห็นตั้งนานแหละค่ะนั่นเหลือมงมง
สิบ่เหลือมได้ยังได้ค่ายอีหยังกับบ่ได้ค่าค่ะ
ๆอืม
พี่น้องเอ้ยท่านผู้ใดสิผางยังมาให้อันยายเงิงกะน้องแคทคอเนี่ยเด้อคอครีมดีสิว
อืมมาขอพี่น้องมาขอโดยเฉพาะพี่น้อง
ใส่หยังกับบ่ลงพี่น้องเอ้ยคู่มือนี่นะใส่
เป็นบ่มันเป็นน้ำลิน้ำเลือดบ่คันบ่แป้งเลือด
คู่มือนี่นะใส่โอเล่ซองละ10บาทนั่นเด้พี่น้องซองสีเหลืองๆ
บางทีก็เป็นน้ำเลือดก็มี
คิ้วบ่มีพอตุ่มนี่สิบอกใส่ครีมยันฮี
บ่เจ้าน่ะเลือดเจ้าดีสีเจ้างาม มาแหละบ่เป็นสิวบ่เป็นผาอะ
ใส่มันก็บ่ติดดอกน้องแคท
เออเออเอาสิวใส่กันแหละพี่น้อง
มันบ่ติดดอก
อัน มันแบบเรียบง่าย พี่น้องฮีดข้องประเพณีบ้านเฮาผู้แหละซ้ำหาเงินได้แล้วก็จังมาแต่งพี่น้องเอ้ยกับแบบสาวซุยก็เบาใจหั่นแหละพี่น้องสาวซุยก็เบาใจก็คอกันไว้หมันกันไว้สามปีสามปีเนาะสามสามปีจังได้กลับมาแต่งงานไปหาเงินอยู่กรุงเทพความถูกข์ความยากบ่ให้เว้าพี่น้องเอ้ยเขานานเขานานหนึ่งกินตะขาบเศร้ายังความอยากได้เงินมาแต่งงานเขาน่ะหนึ่งกินตะขาบเศร้า กับคาบเที่ยงส่วนคาบแรกนะกินต้มมาม่าคนละห่อพี่น้องเอ้ยต้มมะหมี่นะพี่น้องคนละห่อกินนอนข้าวนะหนึ่งแค่ย่ามมือเศร้า
อะไรเยอะ
กลับเข้ามาบ้านแม่ครัวชิเพิ่นอีกพี่น้องแม่ครัวชิเพิ่น
อันนี้น่ะไม่ใช่แหละเกลือน่ะก็ยังว่าในกระปุกก็มี
เอาไปทุ่งก้อนใหญ่ก็ต้องห้าวกับปัดกับปัดนี่
อย่าพูดดอก
เรือสุดเป็นมิดใหญ่โอ้ยมันเบิดหมุนเบิดเลยได้
อืมเนี่ยแม่นายให้เข้าใจเห็นหัว
ไม่ได้เห็นหัว
ไผ
ป้าแพงกำลังซ้อมมาคุงบ่ป้า
พวกกันอยู่นอกมันแล้วบ่มีไพ่
โดยโดย
มันบ่
สิตำบ่
ตำกินกับข้าวปุ้นพี่น้อง
เออ มีข้าวปุ้นอีกบ่
เด้นี่
เขาล่างแล้วบ่นี่ล่างแล้ว
เออ
ล่างแล้วเร็ว
ล้างเสร็จหมดแล้วนะคะ
โอ้ยนี่น่ะหัวมัน
รอกินได้เลยค่ะ
หัวของเนี่ยจะกินอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ยให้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 หลานกินนำหน่อยย่าหลานก็อยากคือว่าทาวีจ้ะย่า
สองหัวแหละเด้อร้านสาวหน้าใหญ่
ให้กินสองหัวน่ะ
ใคร
ร้านเช้าหน้าใหญ่นั่นแหละ
อ้าวหนูพนันกินบ่หัวเด้
มากินมากินมากินก็
จ้า
เฮ้อ
มากิน
สองหัวแล้ว
เฮ้อหัวหนึ่งหนูกับพนันกินก่อนสิสิกินตอนนั้นก็ออกเมื่อหน้าก็เลยกลับเข้ามาเหลือมมาก
เหลือมมาก เหลือมมาก
เหลือมมากอย่าเพิ่ง
กับประมาณเหลือมมาก
กลับเข้ามาเหลือมมาก
ยิบนั่นเลยนะ
ว่า
เอ้ย
อ่ะพ่อแม่พี่น้องมาฮอดนี่ก็ลาพี่ละน้องพี่น้องยันบ่ทันหัวเป็ดอีกจักหน่อยถ่ายไปถ่ายมาไปสิเหลือมมากพี่ใช่พี่น้อง ความกินมาก่อนพี่น้อง อย่าว่าเห็นแก่กินพี่น้องเห็นอยู่หัวเป็ดนี่พี่น้องเพราะว่านานๆที่จะเห็นหัวเป็ดมาอยู่จานพอกันคลิปหนาเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีพี่น้อง สบายดีปีใหม่เด้อพี่น้องเฮงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ฝากกดติดตามช่องน้องแคทเด้อ
ไปเลยเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้อง